และนี่คือนายพลฮิงบุญเฮียง จากองครักษ์พิทักษ์บองทมแถวหน้าในทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ผู้โด่งดังจากกรณีปาระเบิดเข้าไปกลางฝูงชน ในมีนาคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด HBH เจริญก้าวหน้าขึ้นมาคุมแถวบนของ บี เอช คิว และถือเป็นเฮดการ์ดของหน่วยองครักษ์พิทักษ์บองทม เขายังเป็นผู้บัญชาการระดับบน ทำหน้าที่ประสานกองทัพของหน่วยองครักษ์ บี เอช คิว กับกองกำลังแถวหน้าที่ยกระดับขึ้นมาจากเขมรสามฝ่าย สมัยต่อสู้กับระบอบพนมเปญที่มีบองทมฮานอยให้การสนับสนุนในปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ HBH ยังคงเป็นหนึ่งเดียวของความไว้วางใจที่บองทมเตโชเหลืออยู่เวลานี้ ท่ามกลางยุทธพลเขมรภูมินทร์ฝั่งตะวันตก ตามสรกฮอรดีที่กำลังแตกระส่ำระสายอาจจะแตกกระจายกลายเป็นกองกำลังอิสระกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเหมือนสมัยทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อีกหรือไม่ ดูเหมือนจอมพลเตโชจะเหลือขุนพลคู่ใจน้อยลงไปทุกที ข่าวสั้นเสียมโคก